ครับ สบายดีครับ วันพฤหัสบดีพี่น้อง มื้อนี้มากินก้อยหมูแซ่บๆ พี่น้องเนาะ อาหารทางภาคอีสานอีกตามเคย อีกเช่นเคย บ่ได้กินหรูหราอิหยังมากมายเลยพี่น้องเนาะ มากินก้อยหมู ก้อยหมูสุกเด้อพี่น้องเนาะ ก้อยหมูแซ่บๆ ครับ ซื้อตามเคยพี่น้องเนาะ ซื้อตามเคยครับพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนมาอวดพี่อวดน้องกันครับ แซ่บๆ นัวๆ กันเลย ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ ยังเป็นคอนเซปต์เดิม กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่าพี่น้องเนาะ คอนเซปต์ดั้งเดิมคือเก่า แต่ว่าเพิ่มเติมคืออาหารแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮานี่นะพี่น้องเนาะ คอนเซปต์เดิมๆ แต่เพิ่มเติมอาหารคนละอย่างครับ มีผักกาดหินแซ่บๆ กินแล้วไอทวนๆ ขึ้นดังขึ้นจมูกเลยพี่น้องเนาะ ได้มาสองมัดสองกำพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นัวๆ กันเลย ก้อยหมู ก้อยหมูสุกพี่น้องเนาะ มากินกับข้าวเจ้าอีกตามเคยอีกเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินอีกตามเคย บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังซับซ้อน บ่มีหยังซีเรียสพี่น้อง กินเพื่ออยู่คือเก่าครับ กินเพื่อสู้งานต่อไป กินเพื่อให้มีกำลังกายกำลังใจสู้ในชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละเวลาแต่ละชั่วโมงไปล่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็แซ่บๆ อีกตามเคยนะจ๊ะครับ ตอนเช้าๆ วันพฤหัสบดีครับ แซ่บๆ เหมือนเดิม อากาศโปร่งใส อากาศแจ่มใส ฝนบ่ตก บ่มีฝน บ่มีขี้ฟ้า บ่มีเมฆจั่งใดพี่น้องเนาะ เป็นแจ้งๆ จ่างป่าง คือจั่งบ่แม่นหน้าฝนนี่ล่ะพี่น้องเนาะ คันหน้าฝนมาก็ฝนตกเปียกมอดยอด คันหน้าร้อนมาก็ร้อนเอาเอา ก็ไคแหน่แต่บ่มีหน้าหนาวพี่น้องเนาะ คันมีหน้าหนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวอีกตามเคยล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ แต่ละมื้ออากาศแต่ละมื้อแต่ละเว็นผันผวนไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่ครับ ร่างกายชีวิตสิบ่เป็นสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ มื้อหนึ่งก็มีสามฤดูสี่ฤดูครับผมเนาะ มีหน้าร้อนแหน่ หน้าฝนแหน่ มีหน้าหนาวแทรกขึ้นมา ตอนเย็นมาก็เป็นเย็นๆ ตอนเที่ยงมาก็เป็นร้อนๆ ตอนค่ำมาก็คือจั่งฝนสิตกพี่น้องเนาะ มันเป็นกะปิดกะปอยกะปอยกะปิดจั่งใดบ่ ท้องฟ้าบ่โปร่งใสเลย เช้าๆ มาก็ทรงร้อนแหน่ ช่วงบ่ายๆ มาก็ทรงฝนตกครึ้มๆ อึมครึมอึมครึมมาล่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็มากินข้าวนะจ๊ะดีกว่าครับ บ่ต้องซีเรียสหยังมากมาย กินอิ่มแล้วค่อยว่ากัน กินอิ่มแล้วค่อยลุกทำงานกัน กินอิ่มแล้วเข้าไปลุยต่อพี่น้องเนาะ ลุยกันตามเคยพี่น้องเนาะ ขอโทษพี่น้องทุกคนหลายที่อาจสิเว้าบ่เก่งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ค่อยเก่ง สื่อสารบ่ค่อยคล่อง เว้าไทยบ่ค่อยชัดนะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยสู่ผู้สู่คน ทั้งอยู่ต่างประเทศและทั้งอยู่ไทยแหน่นะพี่น้องเนาะ เป็นช่องน้อยๆ เพิ่งเกิดใหม่ อาจสิเว้าบ่เก่ง อาจสิเว้าบ่คล่อง อาจสิใช้ภาษาบ่มั่นคงเท่าใด ก็ต้องขอโทษขออภัยสู่ผู้สู่คนครับ ก็เพิ่งหัดเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกก็ทรงอาย อายกล้องนะตอนพี่น้องเนาะ อยู่ไปอยู่มาก็บ่ค่อยอายแล้วพี่น้อง เว้าออกแน่บ่ออกแน่ก็ปิดก็ปล่อยไปครับ เว้าบ่เก่ง เว้าบ่คล่อง เว้าบ่ปานใดพี่น้องเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้ทุกคนอีกตามเคยเก่าครับ กินข้าวแซ่บๆ จักแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บไปก่อนพี่น้องเนาะ คนกินอะไรก็อร่อย ขอเป็นอาหารอีสานพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆ คือเก่าครับ กินไปกินมาก็แซ่บ กินไปกินมาก็อิ่มก็เซาซั่นล่ะพี่น้อง เตรียมโตแต่งโตแต่งกายไปเฮ็ดงาน เข้าลงเข้าไลน์กันไป เตรียมโตลุยงานกันต่อ จาก 8 โมงถึง 5 โมงเย็นพี่น้อง บ่มีโอพี่น้องเนาะ โอบ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ ทำไปก่อน พอได้หาเงินหาคำส่งให้ลูกเรียนหนังสือหนังหา ส่งกลับบ้านให้พ่อให้แม่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟก็ว่าไปพี่น้องเนาะ พอได้ซื้ออยากซื้อกิน อยู่พี้ค่าครองชีพก็ต่ำ เอ้ยเนาะพี่น้อง ค่าซื้อคงซื้อของนี่ก็มากมาย ค่าแรงก็ต่ำ ค่าครองชีพก็สูงพี่น้องเนาะ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ซื้อผักสองสามกำตั้งเกือบ 100 บาทพี่น้องเนาะ ได้กินแต่ปลากระป๋องนั่นแหละพี่น้อง ค่าครองชีพสูงไปครับ ทอดคงทอดไข่คงสิบ่ได้กินแด้พี่น้องเอ้ย แพง ไข่แพง หน่วยละ 3 บาท 4 บาทก็ว่าไป กินข้าวกับน้ำปลาเอาพี่น้องเนาะ แซ่บๆ คือเก่าเอ้ยเนาะ กินกับหยังก็แซ่บ กินกับแจ่วก็แซ่บ ว่าแต่มีผัก ว่าแต่มีหยังกินพี่น้องเนาะ บ่มีหยังมากมายพี่น้องเนาะ ลุยกันต่อเลยครับ ไปลุยกันต่อกันเลยครับ กินแซ่บๆ กันนัวๆ กันนะครับ นั่งกินผู้เดียวอัดอยู่บ้านๆ พี่น้องเนาะ โอ้ย บ่มีหมู่มีพวกกินนำเนาะ บ่มีไผกินนำเนาะครับ กินไปผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว กินสองคนก็แซ่บสองคนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็จะฝากให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนี้เด้อพี่น้องสุคนสุคน เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีต่อกัน เราดูเขา เขาดูเราเนาะพี่น้องเนาะ ดูใจเขาใจเราพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างเบิ่งคลิปกัน ต่างคนเบิ่งลักษณะการทำคลิปกัน ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน เฮาจะเดินทางไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่งพี่น้องเนาะ กินข้าวแซ่บๆ นี่แหละ มุมเอา มุมเอา พี่น้อง บ่ได้เกรงใจไผเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินแล้วกินแล้ว กินเอา กินเอา กินเอาเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงอีกตามเคยอีกเช่นเคย สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน พลามัยสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมา ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ร่ำรวยๆ ปังๆ เฮงๆ สุขภาพดียิ่งๆ ขึ้นไป บ่มีภัยก้าวก่าย บ่มีโรคมาเข้ามาเหยียบย่ำเฮา สุขภาพแข็งแรง กินข้าวอยู่ดี แซ่บสบายกันสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับ กินไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ บ่ต้องใจฮ้อนพี่น้อง กินบ่ต้องใจฮ้อนกันเลย เอาเข้า 8 โมง เข้างาน 8 โมงพี่น้องเนาะ เลิก 5 โมงแลงครับ มองไปมองมาก็บ่มีหมู่กินข้าว นั่งกินผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ กินกับปิด กินไปเรื่อยๆ บ่ฟ้าวบ่รีบ กินแล้วค่อยว่ากันใหม่ กินแล้วค่อยใหม่กันว่าพี่น้องเนาะ แซ่บๆ แล้วเนาะ นี่ครับ คำใหญ่ๆ ฝากพี่ฝากน้องกันเลยครับ แซ่บๆ นัวๆ กับข้าวมื้อนี้รู้สึกว่าอร่อย อร่อยเลยพี่น้องเนาะ เติมข้าวอีกตามเคยพี่น้อง แซ่บหลายบางช่วงนะครับ สองช้อน สามช้อน สองเทื่อ สามเทื่อแล้ว เติมแล้วเติมอีก เติมอีก เติมแล้วอยู่ สงสัยสิแซ่บหมอบางช่วงครับ อ๋อ เบิ่งท่าทางเราสิมักไอ้ก้อยหมูครับ ก้อยหมู ก้อยหมูสุกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินก้อยดิบครับ ก้อยดิบบ่เคยกินจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย กินแต่ก้อยสุก คันแม่นลาบงัวลาบควายก็ถือว่าโอเคอยู่ ลาบดิบก็ได้ครับ คือสิแซ่บสินัวกัน ตับหวานๆ ก้อยขมๆ ก็แม่นแนวของเขาเลยครับ แต่ว่าหากบ่ได้กินจักเทื่อพี่น้อง คันได้ซื้อกินผู้เดียวก็บ่แซ่บ คันได้ซื้อกินผู้เดียวก็บ่แซ่บบ่นัวพี่น้อง ก็มีหมู่กินก็ไคแน่ กินนำกันสองสามคนก็แซ่บดีคือเก่าครับ นี่ครับ มุมเอา มุมเอาเลยกันเลยพี่น้องนะ ท่านใดกินข้าวเช้าไปน้อ กินข้าวเช้ากับหยังก็คอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ กินกับจ้ำแจ่ว ป่นปลา นึ่งปลา ตำบักฮอก ตำบักหุ่งก็เว้าสู่ฟังกันได้ กินข้าวกับหยังมื้อแน่มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ก็เช้าๆ ก็กินข้าวจ้ำแจ่วลวกผักคือสิแซ่บดีดอก ป่นปูป่นปลาไปพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นัวๆ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่มีอิหยังหลายอีกตามเคยครับ ป่นกบป่นเขียดไปซั่นล่ะเนาะ แกงหน่อหมกหน่อไม้ แกงเห็ดเผาะเห็ดเผาะ ผักบกผักหวานไปพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ จั่งใดมื้อนี้ก็สวัสดีสู่คนสู่คนครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ